ในโรงรถชาลีกำลังง่วนอยู่กับการซ่อมเครื่องบินที่ซาร่าภรรยาของเขามอบให้เป็นของขวัญวันเกิดจู่ๆซาร่าก็เดินเข้ามาขัดจังหวะเพื่อบอกว่าเธอกำลังจะออกเดินทางไปประชุมธุรกิจที่ลอนดอนซาร่าชวนชาลีให้ไปด้วยกันแต่ชาลีก็ตอบปฏิเสธเพราะว่าเขายังมีงานที่ต้องสะสางอีกมากไม่นานหลังจากนั้นชาลีก็เดินทางมาถึงสำนักงานใหญ่ของ ซี ไอ เอ ระหว่างทางไปยังแผนกถอดรหัสเขาต้องผ่านเครื่องสแกนรักษาความปลอดภัยซึ่งเป็นระบบที่ชาลีเป็นคนออกแบบขึ้นมาเองพอผ่านไปได้เขาก็เริ่มต้นทำงานในทันทีทันใดนั้นชาลีก็ได้รับข้อความจากอินคิวไลบุคคลลึกลับที่เขาติดต่อด้วยมาเป็นเวลาหลายปีอินคิวไลมักจะเสนอขายข้อมูลลับระดับสูงที่มีค่ามาให้เขาอยู่เสมอแต่ครั้งนี้กลับแตกต่างออกไปอินคิวไลได้เตือนว่าเอกสารชุดนี้อาจทำให้ ซี ไอ เอ ต้องตกอยู่ในอันตรายชาลีพยายามเดาว่าอินคิวไลนั้นอยู่ที่ไหนโดยคาดว่าน่าจะเป็นอิสตันบูลแต่อินคิวไลก็ตอบปฏิเสธในทันทีหลังจากนั้นชาลีก็เริ่มวิเคราะห์ข้อมูลแต่ที่น่าประหลาดใจก็คือแม้แต่ชายผู้เป็นอัจฉริยะอย่างเขาก็ยังไม่สามารถถอดรหัสชุดนี้ได้เลยหลังจากพักกลางวันชาลีก็กลับมายังออฟฟิศและได้รับโทรศัพท์จากซาร่าเธอบอกว่าเธอเดินทางมาถึงที่ลอนดอนเรียบร้อยแล้วแต่ความจริงชาลีนั้นรู้อยู่แล้วเพราะเขาแอบติดตามความเคลื่อนไหวของเธออยู่ทั้งคู่ไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากนักเพราะชาลีกำลังเร่งรีบอยากกลับไปจัดการเอกสารลึกลับพวกนั้นต่อเนื่องจากยังไม่สามารถถอดรหัสได้สำเร็จชาลีจึงได้ตัดสินใจนำคอมพิวเตอร์เข้าไปในเขตหวงห้ามซึ่งมีระบบที่ล้ำหน้ากว่าและช่วยให้เขาทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นแม้จะต้องใช้เวลาสักพักแต่ในที่สุดชาลีก็สามารถเปิดข้อมูลในเอกสารนั้นได้สำเร็จและสิ่งที่เห็นก็ทำให้เขาตกตะลึงจนแทบจะหยุดหายใจเอกสารเหล่านั้นคือไฟล์ลับสุดยอดของรัฐบาลซึ่งเปิดเผยว่ามีการอนุมัติและปกปิดปฏิบัติการโจมตีด้วยโดรนโดยทำให้มันดูเหมือนเป็นเหตุระเบิดพลีชีพมีคลิปข่าวแนบมาด้วยซึ่งรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนรวมถึงหน่วยรบพิเศษของฝรั่งเศสและนาวิกโยธินเดนมาร์กปฏิบัติการทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของหัวหน้ามัวเจ้านายของชาลีนั่นเองคืนนั้นชาลีพยายามโทรหาซาร่าแต่เธอกลับไม่รับสายเขาจึงได้ฝากข้อความเสียงไว้แทนเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อชาลีมาถึงที่ทำงานเขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นว่ามัวยืนรอเขาอยู่มัวพาชาลีไปที่ห้องทำงานของโอไบรอันซึ่งเพิ่งรับตำแหน่งผู้อำนวยการได้ไม่นานเธอแจ้งข่าวร้ายว่าเกิดเหตุก่อการร้ายขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในลอนดอนและซาร่าก็คือหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นชาลีไม่เชื่อในสิ่งที่เขาได้ยินแล้วรีบโทรไปหาซาร่าในทันทีมัวจึงเปิดโทรทัศน์ให้ชาลีดูข่าวซึ่งรายงานระบุว่าผู้ก่อการร้ายสี่คนได้บุกเข้าไปในโรงแรมจับตัวประกันไว้สี่คนและสังหารไปแล้วสองรายจากนั้นมัวก็เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมให้ชาลีดูซึ่งแสดงให้เห็นถึงความโกลาหลและยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าซาร่าคือหนึ่งในผู้เสียชีวิตเมื่อชาลีกลับมาถึงบ้านเขาก็พบว่ามีผู้สื่อข่าวหลายสิบคนมาดักรออยู่ที่หน้าบ้านเพื่อขอสัมภาษณ์และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังพยายามกันฝูงนักข่าวออกไปโชคดีที่เพื่อนคนหนึ่งได้ช่วยชาลีเข้าไปในบ้านได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ถูกรบกวนวันต่อมา ชาลีเข้าไปเผชิญหน้ากับมัวและหัวหน้าคาลิฟเพราะเขารู้สึกสงสัยอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาลีไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้ก่อการร้ายจะสามารถหลบเลี่ยงกล้องวงจรปิดนับพันตัวทั่วลอนดอนแถมยังขับรถฝ่าการจราจรไปได้อีกต่างหากมัวให้คำมั่นว่าเขากำลังดำเนินการสอบสวนอยู่ขณะที่คาลิฟก็สั่งให้ชาลีกลับบ้านไปก่อนวันถัดมาชาลีเดินทางไปยังสนามบินเพื่อรับร่างของซาร่าพร้อมกับสัมภาระของเธอเมื่อกลับถึงบ้านชาลีก็เปิดกระเป๋าเดินทางของภรรยาและพบกับของขวัญที่เธอตั้งใจซื้อไว้ให้เขาภาพที่อยู่ตรงหน้าทำให้ชาลีทรุดตัวลงอย่างสิ้นหวังเมื่อรู้สึกเบื่อหน่ายกับการอยู่บ้านชาลีจึงตัดสินใจกลับไปทำงานอีกครั้งเขาใช้คอมพิวเตอร์ในเขตพื้นที่หวงห้ามเพื่อเจาะเข้าสู่ระบบกล้องวงจรปิดของโรงแรมรวมถึงพื้นที่ของถนนโดยรอบชาลีรวบรวมและลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดขึ้นมาเป็นไทม์ไลน์อย่างละเอียดและนำไปเสนอให้กับผู้บังคับบัญชาผู้ก่อการร้ายทั้งสี่คนขโมยรถมาจากย่านอีสต์เอนด์ก่อนจะลอบเข้าไปในโรงแรมซึ่งพวกเขาได้ลบลายนิ้วมือและ ดี เอ็น เอ ออกอย่างแนบเนียนและเป็นมืออาชีพดูเหมือนว่าผู้ก่อการร้ายจะมีนัดประชุมกับบริษัท Impact Investment จากอินโดนีเซียแต่มีบางอย่างผิดพลาดจนเกิดการโต้เถียงกันขึ้นตรงทางเดินหนึ่งในเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบริษัทเกิดแสดงความไม่พอใจทำให้หนึ่งในผู้ก่อการร้ายได้เปิดฉากยิงทันทีสังหารเจ้าหน้าที่ไปหนึ่งรายและทำให้อีกคนได้รับบาดเจ็บสาหัสฝ่ายรักษาความปลอดภัยของโรงแรมได้รับการแจ้งเตือนจึงรีบโทรไปแจ้งตำรวจเมื่อสิ้นหนทางที่จะหลบหนีออกจากอาคารโดยไม่ถูกจับผู้ก่อการร้ายจึงตัดสินใจบุกเข้าไปในห้องประชุมและจับตัวประกันบางคนเอาไว้ซาร่านั้นถูกจับตัวไปเพราะเธอพยายามช่วยเหลือผู้เข้าร่วมประชุมบางคนให้หลบหนีชาลีได้ทำการวิเคราะห์จากเสียงและใบหน้าทำให้เขาสามารถระบุตัวตนของผู้ก่อการร้ายทั้งสี่คนได้สำเร็จพวกเขาก็คือมิสกาจากมอสโกรอเรนอดีตทหารหน่วยรบพิเศษของแอฟริกาใต้ฮอสทหารรับจ้างและเกรเชนอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองไม่เห็นว่าคาลิฟและมัวไม่มีปฏิกิริยาหรือท่าทีตกใจใดๆเลยชาลีก็เริ่มตระหนักได้ว่าทั้งสองคนน่าจะรู้เห็นกับเรื่องทั้งหมดพวกเขาบอกกับชาลีว่าขณะนี้กำลังดำเนินการเรื่องนี้อยู่ก่อนจะส่งเขาไปพบกับนักบำบัดวันต่อมาชาลีแอบซ่อนชิปไว้ในบัตรประจำตัวของเขาและสามารถผ่านด่านรักษาความปลอดภัยไปได้โดยที่เครื่องสแกนนั้นตรวจไม่พบภายในออฟฟิศชาลีพิมพ์เอกสารลับทั้งหมดออกมาแล้วใช้เครื่อง skimmer กับเครื่องพิมพ์เพื่อสร้างสำเนาดิจิตอลคืนนั้นชาลีไปนั่งที่บาร์แห่งหนึ่งและเอาแต่นั่งจ้องมองตู้เพลงอยู่นานหลายชั่วโมงเช้าวันต่อมาเขากลับมาเผชิญหน้ากับผู้บังคับบัญชาอีกครั้งพร้อมกับเอกสารลับที่เขาพิมพ์ไว้เป็นหลักฐานชาลีเริ่มไล่รายชื่อภารกิจสกปรกทั้งหมดที่มัวเคยมีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่การทิ้งระเบิดโรงพยาบาลในซีเรียไปจนถึงการโจมตีฐานพันธมิตรในเยเมนซึ่งส่งผลให้พลเรือนต้องสังเวยชีวิตไปนับพันรายชาลีขู่ว่าจะนำข้อมูลทั้งหมดไปแจ้งต่อผู้อำนวยการพร้อมเปิดเผยว่า เขาได้เปิดใช้งานระบบ Dead Man Switch เอาไว้แล้ว หากเขาไม่ใส่รหัสทุกๆ ห้า ชั่วโมง หลักฐานทุกชิ้นจะถูกส่งตรงไปยังสำนักข่าวที่ทรงอิทธิพลที่สุดทันที เพื่อแลกกับการที่เขาจะไม่เปิดเผยข้อมูลทั้งหมด ชาลีได้ยื่นข้อเสนอ ขอเข้ารับการฝึกฝนจาก ซี ไอ เอ อย่างเต็มรูปแบบ พร้อมขอหนังสือเดินทางปลอม เงินสด อาวุธปืน และข้อมูลเกี่ยวกับฆาตกรที่ลงมือสังหารซาร่า หลังจบการประชุม ชาลีกลับไปที่รถของเขา และอาเจียนออกมาด้วยความเครียดอย่างหนัก ขณะเดียวกันที่ออฟฟิศมัวแสดงความเห็นว่าระบบ Dead Man Switch อาจเป็นแค่การขู่ แต่คาลิฟกลับเตือนว่าพวกเขาไม่สามารถเสี่ยงกับเรื่องนี้ได้ มัวกับคาลิฟจึงวางแผนจะค้นหาว่าจุดสั่งการของระบบ Dead Man Switch เป็นของจริงหรือไม่ หรือเป็นแค่เรื่องหลอกลวง หากพบว่าเป็นเพียงกลลวง พวกเขาก็สามารถจัดฉากให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ระหว่างการฝึกได้ โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆ ไม่นานหลังจากนั้น คาลิฟและทีมของเขาก็เริ่มพยายามหาคำตอบว่าชาลีลอกข้อมูลลับเหล่านั้นออกไปได้อย่างไร พวกเขาตั้งข้อสันนิษฐานว่าชาลีอาจจะใช้เครื่อง skimmer ซึ่งแม้จะไม่สามารถใช้งานกับคอมพิวเตอร์ที่มีระบบป้องกันสูงได้ แต่ก็ยังสามารถใช้กับเครื่องพิมพ์ได้ ชาลีอาจจะส่งไฟล์ลับไปยังเครื่องพิมพ์ และใช้แถบแม่เหล็กในการคัดลอกข้อมูลเหล่านั้น หลังจากตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด ทีมของคาลิฟก็สามารถยืนยันได้ว่าชาลีซื้อแถบแม่เหล็กจากร้านค้าแห่งหนึ่งจริง แต่พวกเขายังไม่สามารถระบุได้ว่าชาลีนำแถบแม่เหล็กเข้าและออกจากอาคาร โดยไม่ถูกตรวจพบได้อย่างไร ทีมงานยังตรวจค้นบ้านของชาลีเพิ่มเติม และในที่สุดก็พบว่าเขาเคยไปที่บาร์แห่งหนึ่งถึงสองครั้ง พวกเขาจึงเดินทางไปตรวจสอบที่บาร์ดังกล่าว และพบกับแผ่นซีดีของวงแอปป้าซ่อนอยู่ใต้ตู้เพลง คาลิฟเลือกซีดีแผ่นนั้นจากรายชื่อเพลงในตู้ และพบว่ามีเพียงแค่เสียงรบกวนดังออกมา พวกเขาจึงตัดสินใจเปิดตู้เพลง และหยิบแผ่นซีดีที่ชาลีทิ้งเอาไว้ข้างในออกมา ขณะเดียวกัน ชาลีก็เดินทางมาถึงศูนย์ฝึกของ ซี ไอ เอ ซึ่งเขาได้รับการต้อนรับโดยพันเอกเฮนเดอร์สัน พวกเขาเริ่มต้นการฝึกกันที่สนามยิงปืน แต่โชคร้ายที่ชาลีไม่ถนัดเรื่องนี้เอาซะเลย เขายิงปืนได้แย่มาก ชาลีต้องเดินเข้าไปใกล้เป้าหมายมากๆ ถึงจะยิงได้อย่างแม่นยำ แต่เมื่อเปลี่ยนมาเป็นการประกอบระเบิด ชาลีกลับทำได้อย่างรวดเร็ว จนทำให้เฮนเดอร์สันถึงกับประทับใจ ถัดจากนั้นชาลีก็ต้องเริ่มเรียนรู้ตัวตนใหม่ของเขา เฮนเดอร์สันจึงคอยก่อกวนและขัดจังหวะเขาอยู่ตลอดเวลา รวมถึงโยนเขาไปมา เพื่อฝึกให้ชาลียังคงสามารถจดจำข้อมูลใหม่ของตัวเองได้ แม้จะอยู่ภายใต้แรงกดดัน ท้ายที่สุดพวกเขาก็จัดทำหนังสือเดินทางฉบับใหม่เสร็จสมบูรณ์ คืนนั้นเฮนเดอร์สันไปที่ห้องของชาลี และบอกกับเขาว่าเขาไม่ใช่นักฆ่า แต่ชาลีก็ยืนกรานอย่างหนักแน่นว่าสิ่งที่เขาต้องการคือความยุติธรรม จากนั้นเฮนเดอร์สันก็หยิบปืนออกมา และยื่นมันให้กับชาลี พร้อมกับบอกให้เขาเล็งไปที่หน้าอกของตัวเอง มือของชาลีนั้นสั่นไม่หยุด และสุดท้ายเขาก็ลดปืนลงโดยไม่ลั่นไกที่สำนักงาน เจ้าหน้าที่ใช้เวลาหลายชั่วโมง ในการพยายามถอดรหัสข้อมูลจากแผ่นซีดี จนในที่สุดพวกเขาก็พบว่าชาลีกำลังโกหกเรื่องระบบ Dead Man Switch มาโดยตลอด พวกเขารีบรายงานเรื่องนี้ต่อผู้บังคับบัญชา โดยไม่รู้เลยว่า ชาลีกำลังแอบสอดแนมพวกเขาอยู่ตลอดเวลาที่จริงแล้วชิปที่เขาซ่อนเอาไว้ในบัตรประจำตัวก็คือเครื่องดักฟังซึ่งเขานำไปติดไว้บนเอกสารที่ส่งให้หัวหน้าโดยตรงมัวรีบโทรหาเฮนเดอร์สันในทันทีและสั่งให้เขาจับตัวชาลีเอาไว้แต่ว่ามันก็สายเกินไปชาลีได้หลบหนีไปแล้วหลังจากวางสายมัวก็สังเกตเห็นเครื่องดักฟังบนเอกสารและพูดกับชาลีโดยตรงว่าการกระทำครั้งนี้ถือเป็นการทรยศชาลีนั้นถอดหูฟังออกก่อนจะขึ้นเครื่องบินไปเมื่อเขาเดินทางมาถึงลอนดอนชาลีก็ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองอย่างแนบเนียนจากนั้นจึงออกเดินทางต่อไปยังกรุงปารีสหนังสือเดินทางปลอมของเขาถูกระบบของ ซี ไอ เอ ตรวจพบทำให้มัวสั่งให้เฮนเดอร์สันตามไปจับตัวเขาที่กรุงปารีสชาลีเช่าห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับร้านอาหารที่เกรเชนมักจะไปปรากฏตัวอยู่เป็นประจำในที่สุดเกรเชนนั้นก็โผล่ออกมาและอยู่ใกล้พอที่ชาลีจะสามารถติดตามสัญญาณโทรศัพท์ของเธอได้จากนั้นเขาก็ใช้เวลาตลอดทั้งวันนั่งเฝ้าอยู่หน้าตึกที่เธอพักและเฝ้ารออย่างอดทนจนกระทั่งเธอออกไปเมื่อมีผู้พักอาศัยคนหนึ่งเปิดประตูออกมาชาลีก็ฉวยโอกาสนั้นแทรกตัวเข้าไปในอาคารจากนั้นเขาก็เปิดวิดีโอออนไลน์เพื่อดูวิธีการไขกุญแจห้องของเกรเชนชาลีเริ่มค้นภายในอพาร์ตเมนต์และถ่ายภาพตารางนัดหมายของเกรเชนเก็บเอาไว้เขายังได้พบกับปืนกระบอกหนึ่งอยู่ในลิ้นชักจึงตัดสินใจหยิบมันติดตัวไปด้วยทันใดนั้นเครื่องติดตามก็แจ้งเตือนว่าเกรเชนกำลังกลับมาเขาจึงรีบวิ่งไปหลบที่บันไดเพื่อรอจังหวะอย่างไรก็ตามเมื่อเธอมาถึงห้องชาลีนั้นกลับเหนี่ยวไกไม่ลงด้วยความผิดหวังในตัวเองเขารีบกลับไปที่โรงแรมและแกล้งทำเหมือนว่าซาร่ายังคงรอเขาอยู่ที่นั่นหลังจากตั้งสติได้ชาลีก็นั่งพิจารณาภาพถ่ายอย่างละเอียดและสังเกตว่าเกรเชนมักจะไปที่โรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้งเมื่อเขาลองแฮกประวัติสุขภาพของเธอชาลีก็พบว่าเกรเชนมีอาการแพ้อย่างรุนแรงวันต่อมาชาลีจึงซื้อดอกไม้จำนวนมากแล้วไปนั่งรอที่คาเฟ่ใกล้ๆจนกระทั่งเห็นเกรเชนเขาจึงเริ่มสะกดรอยตามเธอไปที่โรงพยาบาลในขณะที่เกรเชนกำลังเข้ารับการตรวจบางอย่างแพทย์ประจำห้องก็สังเกตเห็นว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์มีปัญหาจึงออกจากห้องไปเรียกช่างชาลีได้ฉวยโอกาสนั้นแอบเข้าไปแล้วล็อกเกรเชนเอาไว้ในเครื่องตรวจทันทีเกรเชนเริ่มตื่นตระหนกแต่ชาลีก็ไม่สนใจเขาปล่อยละอองเกสรเข้าไปในเครื่องตรวจและเสียงที่เกิดขึ้นภายในห้องก็ดังพอที่จะทำให้แพทย์และพยาบาลได้ยินแต่พวกเขาก็ไม่สามารถเข้ามาได้เพราะชาลีได้ล็อกประตูเอาไว้แล้วเกรเชนเริ่มอ่อนแรงจากอาการแพ้ที่กำเริบชาลีจึงบอกกับเธอว่าเขาจะช่วยเธอออกมาถ้าเธอยอมบอกว่าเขาจะหาฮอสได้ที่ไหนเพราะฮอสคือคนที่ยิงซาร่าอาการแพ้อย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นทำให้เกรเชนไม่สามารถพูดออกมาได้ชาลีจึงรีบเปิดเครื่องตรวจเพื่อช่วยเธอแต่ทันทีที่เขาทำแบบนั้นเกรเชนก็ผลักเขากระแทกกับโต๊ะและทั้งสองคนก็เริ่มต่อสู้กันชาลีชักปืนออกมาแต่เกรเชนกลับโจมตีเขาอย่างรวดเร็วจนชาลีล้มลงไปกับพื้นก่อนที่เธอจะเปิดประตูและหลบหนีออกไปชาลีรีบวิ่งตามเธอไปจนถึงถนนแต่ก่อนที่เขาจะได้เหนี่ยวไกเกรเชนก็ถูกรถพุ่งชนเข้าอย่างแรงชาลีรู้สึกสยดสยองกับภาพของเกรเชนที่นอนแน่นิ่งอยู่ตรงหน้าแต่เขาก็บังคับตัวเองให้เดินเข้าไปแล้วหยิบโทรศัพท์ของเธอขึ้นมาก่อนจะรีบวิ่งหนีไปและโยนเสื้อกาวลงไปในถังขยะระหว่างทางเมื่อกลับถึงโรงแรมชาลี ล้างคราบเลือดออกจากตัวจนหมดและเก็บข้าวของให้เรียบร้อยคืนนั้นเขาเดินทางไปยังสถานีขนส่งและซื้อตั๋วเพื่อเดินทางต่อไปยังเมืองมักเซยไม่นานนักข่าวการเสียชีวิตของเกรเชนก็ไปถึงหูของ ซี ไอ เอ โอไบรอันสอบถามมัวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเขาก็ตอบเพียงสั้นๆว่าดูเหมือนว่าเกรเชนจะถูกจัดการโดยคนของเราเองคืนนั้นชาลีไปที่บาร์แห่งหนึ่งและดื่มอย่างหนักเพื่อพยายามกลบความรู้สึกผิดต่อการตายของเกรเชนเขาคิดว่าตัวเองเห็นซาร่ากำลังเต้นอยู่ในบาร์แต่เมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่าเป็นเพียงหญิงสาวที่หน้าตาคล้ายเธอเท่านั้นจากนั้นชาลีก็สังเกตเห็นว่าเฮนเดอร์สันกำลังเดินตรงเข้ามาหาเขาทำให้ชาลีตกใจและเกิดอาการตื่นตระหนกเขาผลักผู้คนที่ขวางทางออกไปจนสามารถหนีออกจากบาร์ได้สำเร็จและวิ่งไปตามท้องถนนอย่างไร้ทิศทางจนกระทั่งพบกับบาร์อีกแห่งที่เขาสามารถเข้าไปหลบซ่อนได้เฮนเดอร์สันตามชาลีมาจนถึงบาร์แห่งนั้นชาลีจึงรีบวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำแล้วล็อกประตูทันทีแต่น่าเสียดายที่ห้องน้ำนี้ไม่มีหน้าต่างให้หลบหนีต่อเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเตรียมตัวออกไปเผชิญหน้าชาลีเดินออกมานั่งที่บาร์กับเฮนเดอร์สันและได้รู้ว่าเฮนเดอร์สันตามหาเขาจนเจอโดยการติดตามสัญญาณโทรศัพท์ของเกเชนหลังจากพูดคุยกันสั้นๆชาลีก็โชว์ตัวจับเวลาบนโทรศัพท์ให้เฮนเดอร์สันดูแล้วรีบวิ่งหนีออกไปในทันทีก่อนที่เสียงระเบิดจะดังขึ้นมาจากในห้องน้ำแรงระเบิดได้สร้างความโกลาหลไปทั่วทั้งบาร์และเฮนเดอร์สันก็สูญเสียร่องรอยของชาลีไปอย่างสิ้นเชิงตัวติดตามในโทรศัพท์ก็ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปเช้าวันถัดมาชาลีติดต่ออินคิวไลเพื่อขอความช่วยเหลือจากนั้นเขาก็ขึ้นเครื่องบินขนส่งไปยังตุรกีที่อิสตันบูลชาลีได้เดินทางไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่งและส่งข้อความหาอินคิวไลจากที่นั่นเมื่อชาลีเห็นโทรศัพท์ของชายคนหนึ่งดังขึ้นเขาจึงพยายามจะเข้าไปหาแต่กลับถูกผู้หญิงคนหนึ่งขวางทางเอาไว้แล้วบอกให้เขาเช็คโทรศัพท์ของตัวเองจากนั้นชาลีก็เดินออกมาจากร้านอาหารไม่นานผู้หญิงคนนั้นก็ตามออกมาพร้อมกับยืนยันว่าเธอก็คืออินคิวไลอินคิวไลบอกว่าเธอรู้เรื่องภรรยาของเขาแล้วจากนั้นก็ให้ชาลีซ่อนหมวกและกระเป๋าเอาไว้ในถุงช้อปปิ้งอินคิวไลต้องการให้ชาลีแกล้งทำเป็นเดินเลือกซื้อของอยู่สักพักแล้วค่อยไปพบกันที่โรงรถไม่นานหลังจากนั้นชาลีก็ได้พบกับเธออีกครั้งและอินคิวไลก็ขับรถพาเขาไปที่บ้านของเธอระหว่างทางอินคิวไลเล่าว่าเธอเข้าสู่วงการแฮกเกอร์เมื่อหกปีก่อนหลังจากที่สามีของเธอเสียชีวิตสามีของเธอเคยเป็นสายลับของ ซี ไอ เอ และยังทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองของรัสเซียอีกด้วยที่จริงแล้วเขาก็คืออินคิวไลคนแรกและเป็นคนที่สอนทุกอย่างให้กับเธอมีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการซึ่งระบุว่าสามีของเธอเสียชีวิตจากการตกหน้าต่างโดยอุบัติเหตุเธอบอกว่าบ้านหลังนี้คือที่เดียวที่เธอสามารถอยู่ได้นานเกินสามปีและยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าเธอเหนื่อยหน่ายเต็มทีกับการหลบหนีหากวันใดพวกรัสเซียตามหาเธอเจออินคิวไลก็มีปืนเตรียมเอาไว้เพื่อจะ shutdown ตัวเองจากนั้นทั้งสองก็เริ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับคดีฮอสเป็นผู้รับหน้าที่จัดหาทหารรับจ้างให้กับมัวส่วนรอเรนเป็นพ่อค้าอาวุธรายใหญ่ดังนั้นอินคิวไลจึงอาสาปลอมตัวเป็นคนขายอาวุธเพื่อหาทางเข้าถึงตัวรอเรนให้ได้สุดท้ายก็คือมิชกาซึ่งเป็นคนที่เดินทางบ่อยและชอบโพสต์ทุกอย่างลงในโซเชียลมีเดียพวกเขาตรวจสอบภาพถ่ายอย่างละเอียดและพบว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กับเขาในหลายๆภาพระบบจดจำใบหน้าได้พาพวกเขาไปยังบัญชีอินสตาแกรมของผู้หญิงคนนั้นและสามารถยืนยันได้ว่าเธออยู่ที่ประเทศสเปนวันถัดมาคาลิฟสั่งให้ทีมของเขาจับตาผู้ก่อการร้ายทั้งหมดเอาไว้เพื่อตามหาตัวชาลีให้เจอขณะเดียวกันโอไบรอันก็ไปพบกับมัวและบอกว่าเธอต้องการให้เขาหยุดปฏิบัติการลับทั้งหมดเว้นแต่ว่าจะได้รับอนุญาตจากเธอเสียก่อนมัวตอบกลับไปอย่างไม่สะทกสะท้านว่าผู้ที่ดำรงตำแหน่งก่อนหน้าเธอก็เคยพูดกับเขาแบบนี้เช่นเดียวกันดังนั้นเขาจะตอบกลับไปเหมือนเดิมว่าเธอจะได้รับการสนับสนุนจากเขาอย่างเต็มที่หลังจากจบการประชุมโอไบรอันก็ขึ้นไปที่รถของเธอและผู้ช่วยก็ยื่นรูปถ่ายของเฮนเดอร์สันที่อยู่ในประเทศสเปนให้เธอดูซึ่งได้รับการยืนยันแล้วว่ามัวเป็นคนส่งเข้าไปโอไบรอันจึงตัดสินใจส่งเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของเธอตามไปประกบทันทีในขณะเดียวกันชาลีกับอินคิวไลสามารถตามหาตัวมิชกาจนพบโดยการแฮ็กกล้องวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่งหลังจากนั้นชาลีก็เดินทางไปยังกรุงมาดริดและเข้าพักที่โรงแรมเดียวกันเขาสืบทราบมาว่ามิชกามักจะว่ายน้ำในสระบนดาดฟ้าซึ่งเชื่อมระหว่างตึกสองฝั่งของโรงแรมขณะเดียวกันเฮนเดอร์สันก็ตามรอยมาจนพบตัวชาลีอยู่ในพื้นที่เดียวกันวันต่อมาชาลีเริ่มประกอบอุปกรณ์บางอย่างที่จะใช้จัดการกับมิชกาและซ่อนเอาไว้ภายในโรงแรมจากนั้นเขาก็สะกดรอยตามมิชกาไปที่บาร์โดยไม่รู้เลยว่าเฮนเดอร์สันกำลังเฝ้าสังเกตเขาอยู่จากล็อบบี้โรงแรมชาลีสังเกตเห็นชายคนหนึ่งในบาร์ที่มีท่าทีน่าสงสัยและจำได้ว่าเขาเคยเห็นชายคนนี้มาก่อนซึ่งหมายความว่าเขากำลังถูกติดตามอยู่แน่นอนชาลีจึงรีบบอกอินคิวไลผ่านทางหูฟังและเธอก็ตรวจสอบใบหน้าชายคนนั้นก่อนจะยืนยันว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของ ซี ไอ เอ อินคิวไลยังได้เห็นเฮนเดอร์สันผ่านกล้องวงจรปิดอีกด้วยจึงรีบบอกให้ชาลียกเลิกแผนการในทันทีแต่ชาลีกลับยืนยันว่าจะเดินหน้าตามแผนต่อไปเมื่อมิชกาไปถึงที่สระว่ายน้ำบนดาดฟ้าชาลีก็เข้าไปเผชิญหน้ากับเขาและถามอย่างตรงไปตรงมาว่าตอนนี้ฮอสอยู่ที่ไหนชาลีขู่ว่าถ้ามิชกาไม่ยอมพูดความลับทั้งหมดจะจบลงที่สระว่ายน้ำนี้เพราะเขาจะทำลายมันมิชกาไม่เชื่อคำขู่นั้นและรีบว่ายน้ำหนีไปชาลีจึงทำการกดปุ่มทันทีทำให้กระจกของสระว่ายน้ำเริ่มแตกร้าวอย่างรวดเร็วมิชกาตกใจสุดขีดและพยายามว่ายน้ำให้เร็วขึ้นแต่ก็ไม่ทันการกระจกของสระแตกจนพังทลายมิชกาล่วงลงไปพร้อมกับน้ำที่ไหลทะลักลงสู่ถนนเบื้องล่างและเสียชีวิตไปในทันทีจากนั้นอินคิวไลก็รีบเตือนชาลีว่าเฮนเดอร์สันกับเจ้าหน้าที่อีกคนกำลังมุ่งหน้าเข้ามาใกล้เธอจึงรีบให้คำแนะนำเส้นทางหลบหนีแก่ชาลีทันทีการไล่ล่าได้เริ่มต้นขึ้นเฮนเดอร์สันเกือบจะจับตัวชาลีได้อยู่แล้วแต่ในจังหวะนั้นเจ้าหน้าที่อีกคนก็เข้ามาโจมตีชายคนนั้นกระโจนใส่เฮนเดอร์สันและทั้งคู่ก็เริ่มต่อสู้กันในห้องซักรีดเฮนเดอร์สันจับหัวชายคนนั้นยัดเข้าไปในเครื่องซักผ้าเจ้าหน้าที่จึงชักปืนออกมาจะยิงเฮนเดอร์สันแต่เฮนเดอร์สันกลับแย่งปืนไปได้และยิงสวนกลับไปในทันทีจากนั้นชาลีก็รีบวิ่งเข้ามาในห้องและลังเลอยู่ครู่หนึ่งว่าจะเข้าไปช่วยดีหรือไม่แต่เสียงของอินคิวไลที่ดังมาจากหูฟังก็เตือนให้เขารีบหนีออกไปโดยด่วนวันถัดมาโอไบรอันเรียกมัวเข้ามาที่ห้องทำงานของเธอและสอบถามเกี่ยวกับชาลีมัวบอกว่าเขากำลังลาพักร้อนเนื่องจากสภาพจิตใจยังไม่ฟื้นฟูจากเหตุการณ์สูญเสียที่เกิดขึ้นโอไบรอันจึงปล่อยมัวไป โดยไม่ซักถามต่อแต่แล้วเธอก็เปิดเผยว่าเธอมีภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วในขณะเดียวกันคาลิฟและทีมของเขาก็กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและเริ่มตระหนักได้ว่าชาลีไม่ได้ลงมือเพียงลำพังพวกเขาจึงตรวจสอบข้อความแชทที่ถูกเข้ารหัสของชาลีและในที่สุดก็พบกับข้อความที่ถูกส่งมาจาก อินคิวไลหลังจากค้นหาอยู่พักใหญ่พวกเขาก็พบกับแฟ้มข้อมูลของอดีตเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตไปแล้วซึ่งรู้จักกันในชื่ออินคิวไลและจากข้อมูลทั้งหมดพวกเขาจึงคาดว่าภรรยาของอินคิวไลน่าจะเป็นคนรับหน้าที่ต่อจากสามีคืนนั้นชาลีกับอินคิวไลตกลงที่จะนอนใกล้กันเพื่อเป็นเพื่อนคลายเหงาอย่างไรก็ตามทั้งสองต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเมื่อนกของอินคิวไลส่งเสียงร้องออกมาและทันทีที่ดูจากกล้องวงจรปิดพวกเขาก็เห็นเจ้าหน้าที่จำนวนมากกำลังมุ่งหน้ามายังที่พักของพวกเขาทั้งสองจึงรีบหนีเอาตัวรอดผ่านอุโมงค์ลับที่ซ่อนอยู่ภายในกำแพงระหว่างที่พวกเขากำลังหาทางออกจากที่นั่นชาลีก็สังเกตเห็นโดรนลำหนึ่งบินวนอยู่บนท้องฟ้าทั้งสองลอบเข้าไปในอาคารอีกหลังทำให้สามารถหลบหนีต่อไปได้และออกมาจากพื้นที่ได้ทันเวลาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะบุกเข้าไปในบ้านคอมพิวเตอร์ภายในบ้านได้เริ่มลบไฟล์ทั้งหมดไปแล้วจนไม่เหลือข้อมูลใดๆให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหลังจากหลบหนีไปตามแนวชายหาดทั้งคู่ก็ไปถึงรถของอินคิวไลแต่กลับถูกโดรนจับภาพไว้ได้ไม่นานเจ้าหน้าที่ก็เริ่มเปิดฉากไล่ล่าพร้อมกับระดมยิงใส่พวกเขาและถึงขั้นไล่ตามพวกเขามาทางเรือหลังจากการไล่ล่าอันยาวนานรถก็ถูกยิงจนเสียหายส่วนอินคิวไลก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสชาลีไม่มีทางเลือกอื่นจึงค่อยๆขยับร่างของอินคิวไลไปที่เบาะข้างคนขับแล้วเข้าควบคุมพวงมาลัยด้วยตัวเองเขาขับรถฝ่าการไล่ล่าต่อไปอย่างไม่ลดละจนในที่สุดก็สามารถสลัดหลุดไปได้สำเร็จต่อมาชาลีนำรถไปจอดไว้ในโรงรถและกล่าวคำอำลากับอินคิวไลด้วยการจูบวันถัดมาเขาติดต่อกับรอเรนโดยแกล้งทำตัวเป็นพ่อค้าอาวุธเพื่อขอนัดพบเป็นการส่วนตัวหลังจากนั้นชาลีก็ซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชุดใหม่แล้วเดินทางต่อไปยังประเทศโรมาเนียที่อาคารร้างแห่งหนึ่งเขาบันทึกภาพใบหน้าของตัวเองแล้วแฮกระบบกล้องวงจรปิดในกรุงเบอร์ลินตอนนี้ ซี ไอ เอ เชื่อว่าชาลีกำลังซ่อนตัวอยู่ในกรุงเบอร์ลินจึงส่งเจ้าหน้าที่ไปตามหาเขาที่นั่นขณะเดียวกันเมื่อรอเรนเดินทางมาถึงจุดนัดพบเขาก็พบโทรศัพท์เครื่องหนึ่งกำลังดังอยู่บนเก้าอี้ชาลีบอกให้รอเรนเปิดดูข้างในกล่องและเขาก็พบว่ามีระเบิดจำนวนมากอยู่ข้างในถ้าเขาขยับตัวเมื่อไหร่ระเบิดก็จะทำงานในทันทีขณะที่รอเรนสังเกตเห็นรูปถ่ายของซาร่าชาลีก็ปรากฏตัวขึ้นมาจากด้านหลังและถามที่อยู่ของฮอสพร้อมกับสัญญาว่าจะปลดระเบิดให้ถ้าเขายอมให้ความร่วมมือรอเรนจึงเล่าให้ฟังว่าฮอสปฏิบัติการอยู่ในน่านน้ำของรัสเซียและมักจะรับของจากท่าเรือแห่งหนึ่งในทะเลบอลติกจากนั้นชาลีก็ถามต่อว่าเขาติดต่อกับฮอสได้อย่างไรรอเรนจึงตอบว่าเขาได้รับข้อความจากฮอสผ่านรหัสลับที่ลูกน้องของฮอสเป็นคนส่งมาหมายเลขและรายชื่อทั้งหมดเก็บอยู่ในโทรศัพท์ของเขาหลังจากคว้าโทรศัพท์มาได้ชาลีก็เดินออกจากห้องไปและในวินาทีนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นไม่นานหลังจากนั้น ซี ไอ เอ ก็ได้รับรายงานข่าวเกี่ยวกับการเสียชีวิตของลอเรนซ์ในประเทศโรมาเนียและในที่สุดพวกเขาก็เริ่มตระหนักได้ว่าที่ผ่านมาพวกเขาถูกชาลีหลอกให้ดูภาพจากวิดีโอปลอมมาโดยตลอดต่อมาที่โรงแรมแห่งหนึ่งในประเทศรัสเซียชาลีนั่งอยู่คนเดียวและจินตนาการว่าซาร่ายังอยู่ข้างกายเขาเขาเปิดของขวัญชิ้นสุดท้ายที่เธอทิ้งไว้ให้มันคือจิ๊กซอว์ที่เขาแก้ได้อย่างรวดเร็วและข้างในก็มีข้อความหวานซึ้งจากภรรยาเช้าวันรุ่งขึ้นชาลีไปที่ท่าเรือและสังเกตเห็นรถคันหนึ่งที่ดูผิดสังเกตเขาจึงส่งรหัสลับไปให้ลูกน้องของฮอสจากนั้นไม่นานเขาก็เห็นชายคนหนึ่งที่อยู่ใกล้รถคันนั้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตรวจสอบชาลีแอบสะกดรอยตามชายคนนั้นไปแล้วถ่ายภาพเรือของเขาเก็บไว้ก่อนจะเดินจากไปจากนั้นชาลีก็ไปซื้อเครื่องมือบางอย่างแล้วจึงกลับไปที่โรงแรมเพื่อค้นหาตำแหน่งของเรือยอชต์ลำดังกล่าวโดยใช้หมายเลขทะเบียนที่เขาได้มาชาลียังศึกษาเส้นทางเดินเรือที่ฮอสอาจจะใช้อีกด้วยเช้าวันรุ่งขึ้นเขาเดินเข้าไปใกล้เรือลำนั้นแต่แล้วก็มีใครบางคนเข้ามาทำร้ายชาลีจากด้านหลังจนชาลีทำจิ๊กซอว์ของซาร่าหล่นลงไปชาลีถูกพาตัวขึ้นไปยังเรือยอชต์และที่นั่นเองเขาก็ได้พบกับฮอสในที่สุดฮอสพบระเบิดที่ชาลีซ่อนเอาไว้ก่อนหน้านี้และจากพฤติกรรมที่ผ่านมาเขาก็รู้ทันทีว่าชาลีเป็นคนที่ฆ่าคนผ่านแผนการจึงเชื่อว่าเขาไม่มีความกล้าพอที่จะเผชิญหน้าโดยตรงฮอสยื่นปืนให้กับชาลีพร้อมกับสั่งให้เขาลงมือแต่สุดท้ายชาลีก็ไม่สามารถทำมันได้เขาจึงได้วางปืนลงทันใดนั้นเรือยอชต์ก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางทำให้ลูกเรือเกิดความตื่นตระหนกชาลีจึงเฉลยว่าเขาเป็นคนควบคุมเรือลำนี้ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของ ซี ไอ เอ เนื่องจากเขาเคยทำงานเกี่ยวกับโปรโตคอลของเรือลำนี้มาก่อนมันจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะแฮกระบบและสั่งให้เรือมุ่งหน้าไปยังฟินแลนด์ไม่นานเรือยอชต์ก็ถูกล้อมโดยกองทัพเรือและเจ้าหน้าที่ของอินเตอร์โพลซึ่งเข้าจับกุมฮอสและลูกน้องของเขาในทันทีต่อมาไม่นานโอไบรอันก็จัดงานแถลงข่าวเพื่อประกาศว่าพวกเขาได้จับกุมเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตทั้งหมดที่ใช้ทรัพยากรของ ซี ไอ เอ ไปในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายเฮนเดอร์สันเดินเข้ามาหาชาลีและบอกว่าเขาภูมิใจกับสิ่งที่ชาลีทำลงไปหลังจากไปเยี่ยมหลุมศพของซาร่าชาลีก็กลับไปที่บ้านและในที่สุดเขาก็ได้นำเครื่องบินออกบินจริงๆสักทีจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ